สวัสดีวันเริ่มต้นทำงานนะครับ เช้านี้ผมจะพามา ชมบอนสีที่เตรียม เอาไว้ฟอร์มนะครับ เป็นลูกไม้เมล็ด เราจะคัดต้นที่สวยๆเอาไปฟอร์ม เพื่อให้เขามีรูปทรงที่สวยงามนะครับ ตอนนี้เขาละเกะละกะไปหมดเลย เดี๋ยวพาดูรวมๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไล่ทีละถาดดีกว่า อันนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดด่างที่ คัดมาปลูกในขั้นต้นแล้วนะครับ คัดมาปลูกจากพอเพาะเมล็ดในกระถางแล้ว นี่เป็นลูกของแม่ด่างชมพูครับ แม่ด่างชมพู ละเกะละกะย้วยยาวนี่ก็คือเราไม่ได้ฟอร์มเขานะครับ ทางที่ดีเราควรจะ ขยับไซส์กระถาง ตามไซส์ต้นไม้นะครับ พอต้นไม้โตนิดนึงเราก็เปลี่ยนกระถางโตอีกนิดนึงเราก็ใส่กระถางอนุบาล เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เขาจะได้ทรงที่สวย อย่างนี้ที่เห็นนี่ก็คือ ส่วนใหญ่จะเหลือ2ใบแล้วเพราะผมทิ้งไว้อย่างนี้ ครึ่งปีได้นะครับ <laughs> ทิ้งไว้นานเกินนะครับเนี่ย ใบ 4-5 ใบเขาร่วงหมดเลย ฟอร์มก็เลยต้องมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ไม่เป็นไรครับบอนสี ยุบไปแล้วก็งอกใหม่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ก็เริ่มฟอร์มใหม่ ใบเก่าเขาก็จะหายไปก็เป็นใบใหม่มาแล้วก็เลี้ยงให้ใบเยอะๆโอ้นี่ก็แม่ด่างชมพูนะครับ แม่ด่างชมพู นี่ก็น่าจะเป็นกระถางของแม่ด่างชมพู แม่เขาจะคล้ายๆแบบนี้ครับแต่ว่าชมพูเยอะ ใช่จริงๆด้วยอันนี้คงจะเป็น ชุดของแม่ด่างชมพู คัดออกมาได้ประมาณนี้ นี่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห น่ารักเลยเปลอะไปหมดเลย แม่เกาะเกร็ดด่างนะครับอันนี้ไม่ใช่แม่ด่างชมพู อันนี้เป็นแม่เกาะเกร็ดด่าง ต้นนี้นี่ก็คือถือว่า top grade เลย ถึงจะเปลอะแบบนี้จะต้องฟอร์ม เนี่ยถ้าเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับเราจะดูง่ายๆก็คือเขาจะเกิดมาแล้วใบเลี้ยงเขาจะมี เกิดใบเดียวคู่ทีแรก2ใบก่อนแล้วก็มามี อีก2ใบ ถ้าเราฟอร์มไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมีใบที่5ที่6ที่7เป็นแผ่เป็นพุ่มสวยเพราะฉะนั้นเวลาฟอร์มต้องควรจะฟอร์มจากลูกไม้เมล็ดที่ มีรูปทรงใบที่เรียงสวยงามหลายใบ เราจะได้ไม้ที่สวย เร็วขึ้นนะครับ ถ้าฟอร์มจากตั้งแต่อย่างนี้ก็ยากหน่อยแต่ว่าก็ยังฟอร์มได้ครับ นี่ก็ใบด่างสวยเลย ดูกระถางนี้กันนะครับ อันนี้ก็สวยน่ารักอะไรเนี่ย โอ้อันนี้นี่ น่าจะเป็น เพชรเมืองพุทธนะครับ ใช่ อันนี้คือเพชรเมืองพุทธนะครับ ต้นที่แบ่งจำหน่ายอยู่นะครับกำลังแบ่งอยู่ตอนนี้นี่ไงต้นนี้เลย เพชรเมืองพุทธ ต้นนี้อะไรเนี่ยสวยงาม เม็ดขาว มีเม็ดขาวนะครับ ไม่ใช่เพชรเมืองพุทธนะครับเพชรเมืองพุทธจะต้องเป็นเม็ดแดงทั้งหมด อันนี้แม่เกาะเกร็ดด่าง เพชรเมืองพุทธก็คือ แม่เกาะเกร็ดด่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ พ่อคือเพชรเจ็ดสี ผสมไว้หลากหลายครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกของพลอยพุทธพงษ์แน่นอนใบแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ พลอยพุทธพงษ์เลยดูไม่ยากครับเม็ดที่เป็นพุ่งๆรัศมี เม็ดพลอยพุ่งๆแบบนี้คือลูกของพลอยพุทธพงษ์ ต้นนี้ นี่ครับ งามไหมครับ หลายคนเมินบอนผมนะครับ <laughs> อันนี้คือลูกเขานะครับ ผสมออกมาได้ลูกแบบนี้นะครับ ตัวพลอยพุทธพงศ์ก็คือ ก้านดำนะครับนี่ก้านเขียว ลูกผสมส่วนมากจะก้านเขียวครับ ก้านดำนี่คือ original ก้านดำ นี่ก้านเขียวนะครับนี่คือลูกของเขา ใบกว้างขึ้นนะครับพลอยพุทธพงศ์นี่จะใบเรียวๆแล้วก็บางนี่ก็เริ่มหนาแล้ว เดี๋ยวผมจะปั้นตัวนี้ต่อให้เม็ดพุ่งๆเนี่ยนะครับกลายเป็นเอกลักษณ์ให้เฉิดฉาย <laughs> ออกให้ชมนะครับนี่ โอ้ข้างล่างก็ดามแจ่มเลย นี่คือลูกของพลอยพุทธพงศ์ ผสมอะไรไม่รู้เยอะมาก เดี๋ยวเอาไว้คัด ปลูก ฟอร์มให้สวยๆก่อนนะครับ จะมีบางต้นที่เราจะแบ่งปันกัน ถ้าใครเห็นว่าโอ้โหราคาสูงจังเลย ก็มันเป็นอย่างละต้นนะครับเนี่ย ท่านสามารถเอาไปทำจำนวนจดทะเบียนบอนสีได้เลยนะครับ ถ้าไม่ซ้ำกับใคร หรือถ้าผมจดก่อนแต่ท่านจดก่อนท่านก็จดได้ถ้าท่านมีจำนวนเพียงพอและบอนนิ่งแล้ว อันนี้คือหัวเชื้อนะครับ ท่านสามารถจดทะเบียนบอนสีได้เลย เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องจดทะเบียนบอนสีให้ฟังครับมีคนถามอยู่ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ